พบกับรายการ Amazing บุรีรัมย์รายการเดียวที่จะพาไปเที่ยวไปชมไปชิม ไปช็อป และไปรู้จักสถานที่สำคัญของเมืองบุรีรัมย์ติดตามรับชมรายการต่อไปเลยค่ะ
การถ่ายภาพ ย่อมขึ้นอยู่กับองค์ประกอบที่สวยงาม แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ ท่วงท่าลีลาของช่างภาพ ที่ได้ส่ายสะบัดโลดแล่น ยกขา ตีปีก คลืบคลานเข้าหาองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นภาพธรรมชาติภาพคนหรือแม้กระทั่งภาพสุนัขแทะกระดูก ก็ต้องมีท่วงท่าเหมือนกัน ภาพที่สวยงาม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นริมทางข้างถนน ที่มีรถยนต์วิ่งขวักไขว่ ต้นไม้ข้างทาง หนูหนอน หรือแม้กระทั่งหอยทาก ก็สามารถเก็บภาพที่สวยงามได้ การทำถูกกฎจราจร ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันในการถ่ายภาพ สถานที่แห่งนี้อาจจะมีภาพที่สวยงาม ทันใดนั่นเองสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น รถได้ล้มลงไป ล้มลงไป แล้วก็ล้มลงไป แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการถ่ายภาพเลย กล้องคู่ใจยังกดชัตเตอร์ได้ตลอดเวลา และได้เดินทางต่อไป พักข้างทาง ถ่ายต้นมะขาม ยานพาหนะคู่ใจยังทำงานได้ดีเสมอ จากนั้นได้ทิ้งลงไป และถ่ายต้นมะยมข้างกำแพง แล้วก็ได้เดินทางต่อไป จากนั้นได้เดินทางมาถึงสนามไอโมบายสเตเดียมสนามฟุตบอลที่มีความสวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็ตกตะลึงในความสวยงาม โอ้โห สวยงามมากมีสองคนผัวเมียเดินเข้ามาด้วยความงวยงง ไว้นี่เป็นไรวะโอ้มันบ้า โอ้ยังเรียก โอ้ยสวยสวยสวยมาดูมาดูถ่ายรูปไว้ก่อนโอ้โห มาดูมาดูอ้าวลืมรถ จากนั้นก็ถ่ายรูป แล้วเขาก็ได้เดินทางต่อไป ไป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 
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Amazing บุรีรัมย์กับผมปุรุชีวาเสยานุกูลนะครับ รายการ Amazing บุรีรัมย์ครับ เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปรู้จักศิลปวัฒนธรรมของคนบุรีรัมย์ไปชิมไปชมไปช็อปไปเที่ยวนะฮะดูความ Amazing ของคนบุรีรัมย์ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ตอนนี้ครับนี่ฮะผมพากล้องคู่ใจมานะฮะเรียกได้ว่าเนี่ยเก็บได้ข้างทาง จริงๆแล้วขโมยเข้ามาไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะก็เลย ถ่ายรูปมาได้เยอะแยะเหลือเกินนะฮะแต่ว่ารูปสวยๆมันก็ต้องคู่กับกรอบรูปสวยๆแต่ แต่สำคัญคือกรอบรูปสวยๆเนี่ยมันไปหาร้านไหนได้บ้างนะฮะผมก็กำลังคิดๆอยู่เหมือนกัน เอ ฮะ กระจกพ่นทราย อ๋อ ที่ไหนอะ อะไรนะ กระจกพ่นทราย ร้านกระจกพ่นทรายอ๋อ ร้านนี้ครับ เดี๋ยวลองไปตามหาครับว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนนะฮะเพราะว่าไม่ได้แล้วรูปผมสวยขนาดนี้อยากรู้ว่าร้านนี้มีดียังไงนะฮะแล้วก็มีอะไรที่พิเศษแล้วก็หน้าร้านเขาตกแต่งสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปครับเบรกหน้ากับ Amazing บุรีรัมย์ไปกันเลยดีกว่า รถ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 กูใจ ไปแล้วครับ
เป็นเนื้อกระจกแล้วก็ออกมา
อ๋อ มันไม่ใช่เป็นเอาทรายไปอ๋อผมตอนแรกผมความเข้าใจผมนะผมนึกว่าเอาทรายไปแบบเอากาวมาแบบ
โอ้ใช่ส่วนมากคนก็ใช่ใช่
ทำเป็นรูปแล้วก็ทรายว่าลงอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
อันนี้คือการแบบว่าฉีดทรายเข้าไปกับกระจกเลย
คือคือเรื่องของเรื่องคือที่เรียกว่าการแกะสลักกระจก
เอาละครับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการ Amazing บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านกรอบรูปที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวให้คนผู้ชมดูนิดนึง
ครับ ครับผม ก็ ผมชื่อชื่อลานะครับแต่
ครับ
ก็ชื่อจริงชื่อวิชยุทธครับ
ครับ
ครับ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรพี่
ชื่อร้านกระจกพ่นทรายครับ
ทำไมต้องเป็นทำไปทำไมต้องเป็นกระจกพ่นทรายนี่ว่าผมเห็นมีกรอบรูปเต็มไปหมดเลย
กระจก ครับเพราะปกติเมื่อก่อนผมจะทำแกะกระจกครับเป็นกระจกพ่นทรายครับ
เออ ครับ
ตอนนี้ก็เลย มีพัฒนาการมาเรื่อยๆเพราะว่างานกระจกมันเป็นงานใหม่คนก็ไม่ค่อยรู้จักครับก็เลยืทำเป็นงาน
อืม อืม อ ม
แกะกระจกที่ว่าเป็นชิ้นงานที่ออกสวยๆเป็นงานมงคลอะไรเงี้ยครับเป็นรูปพระรูปพิฆเนศอะไรเงี้ยฮะ
ครับ เมื่อก่อนเคยเป็นเมื่อก่อนเป็นร้านแบบนี้ไหมหรือว่าเป็นเป็นเป็นแค่เป็นแค่ร้านกระจกพ่นทราย
อ๋อไม่ครับ ครับเป็นแกะร้านกระจกพ่นทราย
ทำไมพี่ต้องนึกถึงต้องต้องนึกเป็นร้านต้องชื่อร้านกระจกพ่นทรายอ้าววะผมแบบถามแบบตรงๆเลย
เพราะว่าเมื่อก่อนที่คือเราเรียน
เออ
เราจบมาจบนิเทศศิลป์มาครับก็เลย
ครับ
จบมาก็ไม่รู้จะทำก็เลยแบบไปไปฝึกงานได้ได้งานตรงนี้มาไปฝึกเกี่ยวกับกระจกพ่นทรายก็เลยคิดว่าจะเอามามาให้คนบุรีรัมย์ก็รู้จักเพราะว่าเป็นงานค่อนข้างจะใหม่
อืม ครับ สมัยนั้น
ใช่
สมัยนั้นบ้านเราไม่มีเหรอพี่
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีคนทำแต่ว่าใช่มันจะมีแค่กัดกัดกัดกรดเงี้ยก็เป็นงานงานสอนเด็กทั่วไปแต่ว่าพ่นทรายมันค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มัน
ก็จะมีแค่เป็นร้าน อ่าอ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ
มันละเอียดมันจะสวยงามกว่า
มันทำยากไหมพี่เอาเอาทรายทรายปกติที่เรามีเนี่ยมาพ่นเหรอ
เขาเรียกทรายซิลิคอนนะครับเป็นทรายพิเศษของมันครับ
เออ
ครับเราเราแกะบล็อกแกะกระจกเสร็จต้องแกะเป็นสติกเกอร์ก่อนนะครับแล้วก็ยิงทรายต้องใช้แรงลม
ครับ อืม
ไปยิงกระจกให้มันทะลุครับ
เฮ้ยมันยิงกระจกทะลุได้เลยเหรอพี่
ครับก็ทะลุเป็นเป็นรูเลยก็ได้เป็นลายทรายนี่คือแต่ส่วนมากคนคิดว่าพ่นทรายคือเอาทรายไปแปะแต่จริงๆคือเอาทรายไปยิงให้มันเป็นเนื้อกระจกกระเทาะออกมาครับ
อืม อืม อ๋อ มันไม่ใช่เป็นเอาทรายไปอ๋อผมตอนแรกผมความเข้าใจผมนะผมนึกว่าเอาทรายไปแบบเอากาวมาแบบ
โอ้ใช่ส่วนมากคนก็ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่ฮะ
ทำเป็นรูปแล้วก็ทรายว่าลงอย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้คือการแบบว่าฉีดทรายเข้าไปกับกระจกเลย
คือคือเรื่องของเรื่องคือคือเรียกว่าการแกะสลักกระจกด้วยวิธีการพ่นทรายคือเป็นการแกะสลักเข้าไปใช่กัดเข้าไปลึกเข้าไปครับ
เป็นการกัดกระจกอย่างนี้ใช่ไหมพี่ เออเออ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ก็หลังจากที่ทำเป็นอย่างนี้มาปั๊บ
ครับ
มีลูกค้าสั่งเยอะไหมสมัยก่อนเนี่ยพี่
เมื่อก่อนก็เยอะส่วนมากจะเป็นผู้รับเหมาอะไรเงี้ยเขาจะมาเอาไปใส่บ้านเสร็จก็ก็ให้เราทำต่อเงี้ยฮะเป็นครับ
ครับ อืมนะฮะ ก่อนที่มาตั้งที่นี่มีที่อื่นไหมพี่
ไม่มีอ่ะก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆมา
อืมตั้งแต่นู่นเลย
<chuckles> ใช่ตั้งแต่เรียนจบ
อยู่มากี่ อยู่มากี่ปีแล้วตั้งแต่จบมา
ประมาณสิบสิบปีอะ
แล้วก่อนมาทำร้านกระจกเคยทำอะไรมาอื่นมาก่อน
ไม่อะครับก็จบมาก็ เมื่อก่อนจะทำกับเพื่อนฝูงเออคิดคิดกันก็ระดมทุนกันเออลงทุนพอดีเราก็ทำเราสู้อยู่ไปเพื่อนเขามีงานเขาก็มีครอบครัวก็แยกกันไปก็เลยเราอยู่คนอยู่ใช่
ยึดยึดอย่างนี้เลย อ่า อ่า ก็เหลือเราคนเดียว ก็เหลือแค่ว่าพี่ทำคือเดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็คือพี่ทำคนเดียวหมดทุกอย่าง
ครับ ตอนนี้ทำ จะมีลูกน้องพวกช่วยตัดกรอบนี่ครับครับแต่ว่าบริหารอะไรเราก็ก็ทำครับครับ
ครับ เราทำเองอ๋อก็คือเป็นผู้ผู้ผู้บริหารไปละ
ครับ ใช่เราออกแบบกรอบอะไรต้องใส่อย่างนี้นะใส่อย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ก่อนจะกว่าจะมาเป็นร้านแบบร้านอย่างนี้ได้นี่
ครับ
กี่ปีแล้วพี่แล้วกว่าจะได้มาเป็นทีละอย่างสองอย่างเริ่มต้นยังไง
ก็ ก็คือมาว่าเรา พอเรา นิ่งนิดหน่อยแล้วก็ออกเดินทางก็ไปเห็นอะไรเงี้ยเราก็หยิบก็จับมาก็มาเพิ่มใช้ไอเดียเราครับผสมเข้าไปให้มันเป็นเอกลักษณ์
อ่า ครับ อืม ครับ อืม
ของร้านเราใช่ฮะ
ของของร้านเรา แล้วเนี่ยพี่ส่วนมากนี่ทำเองไหมครับ
ส่วนมากก็ทำเองถ้ากรอบพวกกรอบเนี่ยเราจะทำเองหมดเลย
อืม อืม
ทุกชิ้นเลยแต่ว่าชิ้นงานบางทีเราก็หยิบมาแล้วกับเพื่อนฝูง เครือข่ายเราครับ
อืม อืม
อย่างกับเพื่อนฝูงก็มาฝากอะไรเงี้ยเออก็ช่วยกันไปพี่อะไรเงี้ย
เห็นบอกพี่จบนิเทศศิลป์มาก็แสดงว่าเก่งในด้านของการวาดรูปวาดภาพด้วย
ก็พอได้ครับแต่ไม่ถึงกับเก่งมาก
อ๋อ
<chuckles>
แล้วกว่าจะมาทำเป็นร้านกรอบรูปอย่างเงี้ย
ครับ
กระกระจกพ่นทรายก็ด้วย
ครับ
แล้วมาเป็นร้านกรอบรูป
ครับ
เคยวาดภาพขายเองอย่างนี้ไหมพี่เพราะผมเห็นบางบางศิลปินเขาก็จะมีการวาดรูปเองขายเองบ้างอย่างเงี้ย
ครับก็คือถ้าเราถ้าเราวาดเองเนี่ย
อืม
ก็มีบ้างแต่ว่าคือมันก็ได้แค่เวลามันจะทิ้งไปตรงนั้นเยอะมากเราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้
ครับ อืมเราก็
ครับก็ก็คือมีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆแต่บางทีก็หยิบมาดีกว่าเรามาออกแบบกรอบดีกว่าเงี้ยครับมันมันจะได้หลากหลายมันครับ
อืม พูดถึงเรื่องกรอบนิดนึงพี่ผมเห็นเนี่ยนะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
มันมีหลายแบบมาก
มีเป็นร้อยแบบอะ
จริงเหรอพี่
ครับ
ไม่มันไม่ได้มีแค่แบบสองแบบอย่างเงี้ยหรอ
โอ้ไม่อะเป็นร้อยเป็นหลายร้อยเลย
แล้ววัสดุแล้ววัสดุที่เขาเอามาทำอ่ะพี่
วัสดุเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็น ลักษณะเป็นไฟเบอร์ผสมอ่ะเป็นพลาสติกฉีด
อือฮะ เออ
มันจะเป็นไม้สังเคราะห์เพราะว่าไม้แท้เขาหาไม่ได้แล้วหายากราคาค่อนข้างสูงอย่างไม้สักไม้สนอะไรนี่มันไม่ได้
ครับ อืม อืม
เมื่อก่อนมีอยู่แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำ
เพราะอะไรพี่
มันแพงต้นทุนสูง
แสดงว่าก่อนที่จะพี่จะมาทำเป็นกรอบ
ครับ
กรอบพวกเนี้ยกรอบสังเคราะห์เขาเรียกกรอบสังเคราะห์มันมาเป็นแบบ
ครับครับครับ
มาเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะมาเป็นแบบสำเร็จรูปไหมไหมพี่อ๋อมามาเป็นเส้นยาวๆเลย
เป็นไม้เส้น ครับเป็นเส้นครับเส้นยาวสามเมตรอะไรเงี้ยเป็นกล่องเราสั่งมาเป็นกล่อง
แล้วเราต้องเอามาเลื่อยเอง
ครับแล้วเรามีเครื่องมือเรามาตัดเข้ามุมเข้าอะไรออกแบบเอง
เออเอ อยากไหมพี่กว่าจะได้แต่ละกรอบ
ก็ไม่ยากหรอกครับมันอยู่ที่ว่าพรสวรรค์มากกว่าว่าเออแต่แต่ว่าถ้าช่างใหม่ๆก็ฝึก
อืม
แบบพอเนียบเลยก็อยู่ที่คนสักสองเดือนสามเดือนก็พอใช้ได้
อืม เขามีเขามีวัสดุกี่แบบพี่
ส่วนมากก็
อย่างกรอบอะ นอกจากสำเร็จรูปพวกแบบเนี้ยมันจะมีแบบไหนบ้าง
แล้วก็เป็นไม้ไม้จริงอะฮะ
อืมเดี๋ยวพี่ไปดูหน่อยได้ปะ
ไม้จริง ครับ
พี่พาผมไปดูหน่อย
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่อ๋อนี่มันมีหลายแบบมาก
ใช่ครับ
อย่างเราเห็นก็จะมีอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมหลายแบบ
อ๋ออ๋อมันแกะมาดูได้เลย <laughs> เนี่ย
ได้ครับ
สวยนะผมว่า
ครับเพราะมันมีทั้งนำเข้าจากเกาหลีก็มีผลิตเมืองไทยก็มีจากเมืองจีนก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้คือมีมีของแบบนำเข้าก็มีเหรอพี่จริงอ่ะ
ใช่เนี่ยพวกนี้เกาเกาหลีเลยเนี่ย เขากำลังฮิตกันเขาเรียกเกาหลี
เฮ้ย จริงอ่ะ
ใช่
ไม่ได้ทำจากบ้านเราทีเดียวอย่างนี้ไม่มีเหรอพี่
บ้านเรา บ้านเราจะ ถ้าทำบ้านเราเนี่ยต้นทุนมันจะสูง
อ๋อ อ้าวเนี่ยเดี๋ยวนะถ้า
อืม
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริง
แล้วนำเข้ามันถูกกว่าเหรอ
ถูกกว่า
มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะสั่ง
Made in Thailand มันมีคุณภาพมันมีมันมีมันมีคุณค่าจริง
อืม
งานออกมาดีจริงแต่พวกนี้คือว่าต้นทุนต่ำแต่บางลูกค้าอยากได้งานถูกแล้วก็เอาของถูกอะไรเงี้ยธรรมดาของแพงก็มีแล้วแต่จะเลือกเอา
อืม อืม ครับ อย่างผมเห็นนะ มันมีแบบเป็นไม้ก็มี
ครับ
เป็นแบบอะไรอีกอ่ะก็จะเป็นแบบพลาสติกก็มีกรอบเหล็กก็มี
ครับเป็นครับครับ ครับ
เป็นทองอย่างนี้ก็มีส่วนมากลูกค้ามาสั่งนี่เป็นเป็นเป็นกรอบแบบไหนพี่
ครับ ส่วนมากเหรอ ส่วนมากก็เป็นไม้เส้นทั่วไปเนี่ยเออมีหลายมีมีทุกรูปแบบ
อ๋อ
ครับ ครับ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับแบบนี้
อย่างนี้อ๋อแล้วราคาแตกต่างกันไหมพี่
ครับ ครับ แตกต่างกัน ขายเป็นฟุตครับอย่างเงี้ย
ขายเป็นฟุต
อยู่กับหน้าไม้อย่างกับนิ้วหนึ่งอันนี้สองนิ้วอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม หน้าไม้
ใช่หน้าเล็กหน้าใหญ่ใช่
หน้าไม้เนี่ยฮะหน้าไม้
อืมคือหน้าไม้คือหน้ามันอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้หนึ่งนิ้วอันนี้สองนิ้วอันนี้สองนิ้วใช่ความความกว้างของเนื้อไม้
อืม อ๋อ อ๋อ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  แพงที่สุดของร้านเหรอพี่เวลาทำร้านทำทำแต่ละที
ก็พวกเนี้ยครับ
อ่า
มันสี่นิ้วห้านิ้วเนี่ย
โหนี่ใหญ่สุด
ครับ
ประมาณประมาณบอกได้ไหมพี่
อันนี้ก็ฟุตละประมาณร้อยกว่าบาทใช่
แล้วแต่ขนาด
ร้อยสองร้อยแล้วมันก็มันก็ใส่ได้หลายแบบอย่างซ้อนกันเนี้ยเอออย่างเงี้ยมันมันอยู่ที่
อืม อ๋อมันทำให้ความหนาได้ด้วยอะไรได้ด้วยอ๋อ
ใช่ใช่กี่ชั้นสองชั้นสามชั้นเนี่ยใช่มันมันก็มันอยู่ที่เราออกแบบว่ารูปโทนนี้เราใส่เนี่ยใส่เนี่ยอะไรเงี้ยใช่
เออ อืมอืมอืม
โทนสว่างโทนเข้มแล้วก็ใส่ใช่
ครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าใครชอบแบบลายไหนแบบไหนอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่เราเห็นร้านกรอบรูปด้วยก็จะมีหลากหลายรูปแบบ
ใช่ครับครับ ใช่ ใช่
หลากหลายเคสด้วยอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมเห็นก็คือเวลาเราใส่กรอบรูปเข้าไปเนี่ยมันจะมีพื้น
ครับ ครับ ครับ
พื้นด้วยพวกพื้นหลังนี้
ครับ พื้นหลังครับอย่างกับแบบนี้เราก็ใส่เป็นเป็นเป็นวอลเปเปอร์เป็นอันนั่นก็เป็นกำมะหยี่ครับงานก็ไม่ก็ก็จะแปลกขึ้น
อ่า อ่าอ่า อันนี้คืออันนี้ผมเห็นนานละเนี่ย
ครับอันนี้ก็เรียกเมาส์เมาส์คือกระดาษใส่ข้างในรองเนี่ยรองข้างในครับรองรูปอีกทีหนึ่งเจาะใช่ใช่
อ๋ออย่างอย่างนี้ใช่ไหมพี่ อย่างนี้
ครับ
คือสามารถ create ได้ว่าเราต้องการแบบไหนอะไรยังไง
ใช่
ตามแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมา
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกถูกต้อง
รูปเล็กรูปใหญ่ราคาแตกต่างกันไหมพี่
แตกต่างกันอยู่รูปเล็กรูปใหญ่
อย่างเช่นรูป
บางทีรูปใหญ่ก็
รูปใหญ่ยี่สิบบาท
อืม
รูปเล็กห้าสิบ
อืม ถ้าถ้ารูปเนี่ยสมมติสมมติบางคนซื้อรูปมาเนี่ยอย่างก็ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
เออ ครับ
พอมาใส่กรอบพอเราเลือกกรอบเสร็จออกแบบให้อย่างห้าร้อยเนี่ยบางคนก็ตกใจว่าทำไม
อือฮึ แพงจังเออ
กรอบแพงกว่ารูปอืมแต่ความจริงมันใช่มันอยู่ที่เราออกแบบใช่ไหมล่ะคืออย่างกับรูป
เออใช่ใช่
รูปเท่ากันเนี่ย
ครับ
ครับไอ้นั้นราคาห้าร้อยไอ้นั้นก็ราคาพันหนึ่งใช่รูปเท่ากัน
อืม นะฮะ
<laughs>
ดังเนี้ยนะฮะ อย่างที่เราเห็น
ครับ
โคมฟงโคมไฟวิธีแตกต่างตกแต่งร้านพี่อย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างพี่
อย่างไอเนี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้เป็นท่อนแล้วเราก็มาฝานเอาแนวแนวตั้งมันครับ
เอามาฝานเอา เออสไตล์การแต่งร้านพี่มันมันเป็นแบบไหนครับผมเห็นมันมีแบบมีการประยุกต์เอานั่นนู่นนี่มาใส่เยอะแยะ
ครับ ครับก็พยายามพยายามให้เป็น เป็นแนวบุรีรัมย์มากที่สุดนะฮะ
อ๋อ
ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างพวกนี้เป็นนางอัปสราครับ
ครับ อันนี้พี่วาดเองไหม
ครับผม
เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยวาดเองอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แล้วก็มาใส่กรอบอะไรเองด้วย
ครับผม ใช่ครับครับ
อ๋อ
<laughs>
เมื่อก่อนร้านร้านเป็นแบบนี้ไหมครับ
โหไม่อะครับเป็นโทรมๆเหมือนวัยรุ่นที่จบมาศิลปินอาร์ตอาร์ตแรงๆเงี้ย <laughs> ใช่พอเรามาอยู่เสร็จเอ้ยมันศิลปินไปคนก็รับไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ขนาดนั้นเลย อ๋อนี่ คือ ลูกค้าไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็น
ใช่คือบางคนเขาก็ไม่คือไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยคือบางคนก็ไม่ถึงอย่างเราบอก
อืม
art แรงๆเงี้ยอย่างรูปแบบมันก็ไม่ได้เราก็ต้องเน้นแบบ
อืม ไม่ได้ ธรรมดาธรรมดาศิลป์ศิลปะหน่อยอ๋อ
ศิลป์ศิลป์พาณิชย์เออศิลป์ขายได้ศิลป์ ศิลป์สมัยใหม่เงี้ย
และนี่ก็คือเนี่ยฮะร้านของพี่เขาทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่ามีอะไรให้ดูเยอะเลยแต่เรายังไม่หมดนะใช่ไหมพี่
ครับ ครับมีข้างในมีข้างในครับ
ยังมีข้างในอีกเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูนะครับว่าข้างในนี่จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับครับ
สักครู่ครับกลับมากับ Amazing บุรีรัมย์ครับ ไปครับพี่
ครับผม
ผมเห็นมีกรอบรูปเยอะเลยพี่มันมีอะไรเด่นๆบ้างในนี้อย่างอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับผม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยจะเป็นพนมรุ้งเนี่ย
ครับ
ครับเป็นงานดินดินเผา
ครับ
ครับ มันเป็นงานจิ๊กซอว์แยกๆเราพยายามสื่อให้ว่าเหมือนหินทรายที่พนมรุ้ง
ครับ เอาละครับเข้าสู่เบรกที่สามของรายการ Amazing บุรีรัมย์นะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในร้านนี้ร้านกระจกพ่นทรายผมเรียกถูกไหมพี่
ครับผมครับถูกต้องถูกต้อง
อ่ะ ผมเห็นมีโอ้โหเยอะแยะมาก
ครับ
เยอะมากเมื่อก่อนผมเคยเข้ามาร้านนี้แต่ว่าไม่ไม่ใช่แบบนี้มันจะมีเป็นโต๊ะตัวหนึ่งตั้งแล้วก็มีเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวตัดกระจก
<laughs> ครับ ใช่เมื่อก่อนทำงานตรงนี้ครับเมื่อก่อนทำงานตรงนี้เลย
จัดมุมจัดมุมใช่ไหมพี่ เออ
หน้าร้านนี้เลยฝุ่นคลุ้งแถวนี้เลย <laughs> ใช่
<laughs> ใช่แต่ผมเห็นตอนนี้คือแบบโอ้โหร้านแบบไฮโซอ่ะสวยมากผมเห็นมีกรอบรูปเยอะเลยพี่มันมีอะไรเด่นๆบ้างในเนี้ยอย่างอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับผม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออ
อย่างเงี้ยจะเป็นพนมรุ้งเนี่ย
ครับ
ครับเป็นงานดินดินเผา
ครับ
ครับ มันเป็นงานจิ๊กซอว์แยกๆเราพยายามสื่อให้ว่าเหมือนหินทรายที่พนมรุ้งตัวจริงมัน
ครับ อ๋อ
แต่ว่าเราทำเป็นชิ้นเดียวก็ได้แต่ว่าเราไม่ทำเราทำเป็นแยกชิ้นเป็นจิ๊กซอว์มาต่อกัน
เราไม่ทำ ก็เอามาต่อต่อกัน
ใช่ฮะ
อย่างอย่างเช่นรูปเนี้ยกรอบรูปประมาณเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันราคาประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าถ้าเราถาม
อันนี้อ่ะก็
ประมาณประมาณ
ประมาณอยู่สองพันกว่าบาทครับ
ประมาณ อ๋อ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มี
อันนี้คือ อันนี้คือเราไอเดียเราเองทำเองออกมาเองสวยด้วยอย่างนี้เหมือนกันครับเนี่ยฮะนี่เป็นรูปเก่าๆเหมือนกันครั้งแรกของจังหวัดสุรินทร์
ใช่ฮะครับครับครับ ครับครับ ครับเป็นรูปเก่าเราเราก็หาไฟล์ซื้อไฟล์อะไรของเพื่อนฝูงมาเงี้ย
อืม
รูปเก่าเขาเอามาเราก็มาแต่งมาอะไรเพิ่มเอาครับ
ใช่ไหมครับ กรอบรูปที่เนี่ยผมเห็นเยอะมากพี่อะไรที่มันแบบว่า
ครับ
ลูกค้ามามาดูมาสั่งเยอะๆบ้างมีไหม
ถ้ามาสั่งเยอะอะครับส่วนมากก็จะเป็นงานฝากงานอะไรก็จะเป็นพวกกรอบหลุยรูปเจ้ารูปอะไรเนี่ยครับครับก็ราคามันจะไม่แพง
เออ อ๋อ ครับ
ครับอยู่ที่พันกว่าบาทเนี่ยฮะ
กรอบใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหมพี่แต่ละวันนี่ขายได้เยอะไหมพี่หรือว่าแล้วแต่
ครับ ครับ ก็แล้วแต่เทศกาลส่วนมากจะเป็นงานเป็นเทศกาลนะฮะครับขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยของที่ระลึก
อืม ส่วนมากมี อ่าฮะส่วนมากนี่ ส่วนมากเขามาเอานี่เป็น มาซื้อเนี่ยเป็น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 ประเภทไหน
ประเภทไหนคือคนกลุ่มไหนอ่ะ
ใช่ครับคนกลุ่มไหนที่มาซื้อ
ก็ส่วนมากก็ข้าราชการก็มีพวกครูพวกอบตอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าว่าพวกซื้อแบบคนทั่วไปก็จะซื้อพวกงานชิ้นใหญ่ไปตกแต่งบ้านครับจะเป็นงานใหญ่
อืม นี่ เออเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมเห็นภาพนี้แล้วผมโอ้อลังการมากอันนี้มันอะไรอ่ะพี่รู้อยู่ว่าเป็นมังกรแต่ข้างในคือมันคืออะไรอ่ะ
ๆอันนี้เป็นเป็นงานจากพม่าเลยเป็นผ้าปักเขาปัก
ฮะ อันนี้จากพม่าเหรอพี่
ใช่นี่จากพม่า ครับ
แล้วพี่ไปเอามาได้ยังไง
พอดีไปไปทั่วไปเที่ยวทั่วไปไปดูคือเราไปดู
ครับ ไปดูแบบไปดูอะไร
ไปดูแบบไปดูไอเดียเงี้ยเรามาเราก็มาปกติมันก็ไม่มีกรอบเงี้ยเรามาออกแบบกรอบใส่ใช่
อ่า ครับ อ๋ออันนี้คือ มันไม่มีกรอบพี่ซื้อมาเป็นพื้นๆอย่างนี้เลยเหรอ
ปกติก็จะใช่ปกติก็จะแขวนเอาแล้วพอเราเออเราใส่กรอบมันก็อย่างงี้มันใส่กระจกมันจะฝุ่นมันจะไม่เปื้อนมันดูแลง่ายครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ เฮ้ยแต่สวยมาก
ครับผม
ตอนพี่ไปเอามานี่ดั้งด้นไปเอาถึงพม่าเลย
ครับพอดีผมจะ
แล้วเอามายังไงพี่
เพราะมันม้วนได้ครับตัวนี้อ๋อมันเป็นผ้าม้วนมามันมันมันไม่ได้เป็น
อ๋อ มันไม่ได้เป็นผืนมาเราสามารถเอามาม้วนเก็บเก็บเก็บได้แล้วมันแล้วนี่ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าสั่งนะพี่
ครับ ครับ ครับผม ก็ขายไปหลายตัวแล้วฮะ
ไอ้ย่า
ครับ
ธรรมดาที่ไหนอย่างรูปนี้เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือทำมาเหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ไปได้มาจากไหนพี่
พวกนี้เป็นเป็นเปลือกไม้พวกนี้จะจะมาจากของพวกนี้จะมาเวียดเวียดนามพวกนี้จะงานเวียดนาม
อืม ของส่วนมากที่ที่เอามานี่คือที่ไหนพี่
ทั่วไปอะครับบางทีเราไปเจอตรงนู้นตรงนี้
ไปเองไหม
อะไรเงี้ยไปเองครับส่วนมากจะไปเองครับ
ไปเองส่วนมาก อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูข้างในร้านต่อนะครับ
ครับผมได้เลยพี่
อีกอย่างหนึ่งที่พี่บอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงเดี๋ยวนี้ที่พี่ทำมา
ครับ ครับ
ก็คือกระจกพ่นทราย
ครับ
มันเป็นยังไงผมอยากเห็นอยู่ไหน
<laughs> จบบนทรายไหม
อยู่ไหน
<laughs> จะเป็นแบบงานธรรมดา ก็ไม่ค่อยมีโชว์หรอกฮะ
โอ้ห้องลึกมากห้องลึกมากห้องลึกมาก
ก็เป็นจะออกอย่างนี้พ่นทรายใช่ที่ที่ที่เมื่อก่อนทำคือเป็นใช่พ่นใช่
อ๋ออย่างนี้ อ๋ออย่างนี้ เฮ้ยละเอียดกว่าละเอียดกว่าการที่แบบว่ากัดอีกนะ
ครับ ใช่
ใช่ไหมพี่
กัดมันจะไม่คมอืม
ใช่ใช่กัดบางทีมันจะมีเป็นแบบเส้นๆเล็กๆหน่อยนึง
ใช่เป็นอืมใช่มันจะมันจะไม่คมขนาดนี้
อันนี้คือกระจกพ่นทราย
ครับ
นี่นี่อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเขามาสั่งเป็นป้ายพวกป้ายแบบ ถ้วยรางวงรางวัลเราทำด้วยไหมพี่
ครับทำครับ
ยังไงอย่างนี้
ทำครับพวกโล่รางวัลครับจะอยู่ในเนี้ยฮะ
อ๋อ อันนี้เหมือนกัน
โอเคโคตรเอาเอาออกมาดีกว่าครับ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี้ครับผมครับ
อันเนี้ยเวลาอันนี้มันคือกระจกหรือมันอะไรพี่
เป็นอะคริลิกครับแต่กระจกจะเป็นตัวนี้
อ๋อนี่คืออะคริลิก
เป็นอะคริลิก ครับ
ต่างกันยังไงครับพี่ระหว่างกระจกกับอะคริลิก ราคา
อืมอะคริไอ้นี่มันจะ
วัสดุ
กระจกมันจะจะแพงกว่าอยู่เพราะว่าเขาเรียกคริสตัลมัน
อืม ครับ
ครับอันนี้เป็นอะคริลิกคือมันตกไม่แตก
อืม
<laughs> มันปลอดภัยกว่ามันเบากว่า
ตกไม่แตกลองได้ไหมพี่
<laughs> มันก็แตกอยู่แต่ว่ามันทนกว่านิดนึงใช่
มันอาจจะอาจบินมันอ๋อมันทนกว่าถ้าแก้วก็คือมันจะหนักหน่อยนิดนึง
มันเบามัน ใช่มันอืม
อ๋อนี่เวลาเราพ่นเหรอพี่
พ่นทรายเหรอ
ใช่กว่าจะทำเป็นอย่างเงี้ยได้อักษรอักษรอะไรพวกนี้ได้พี่
มัน ถ้าเป็นอะคริลิกส่วนส่วนมากก็จะยิงเลเซอร์แต่ว่าถ้าเป็นกระจกก็จะพ่นทรายเอาครับ
เอออ๋อประมาณนี้
ครับผมใช่ฮะ
ราคาแต่ละแต่ชิ้นแต่ตัวอย่างเงี้ย
ราคาก็อยู่ ใช่ฮะอยู่อยู่ที่ไซส์มัน
อืม
พันกว่าบาทสองพันกว่าบาทก็มีครับ
ครับ
ครับผม
โอ
ครับมีหลายราคา
้ อันนี้คือสามารถสั่งได้อย่างที่เราเห็น
ใช่ครับครับอย่างพวกป้าย ป้ายชื่อเนี่ยครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้พ่นทรายด้วยไหมครับ
อันนี้พ่นทรายแล้วลงสีแต่ว่านี่นี่คืองานพวก
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม้อย่างนี้ก็พ่นทรายได้ด้วยเหรอพี่
ได้ครับ
จริงอ่ะ
ครับ
ผมพี่เอาจะฉีดเอาสีมาฉีดฉีดเอาไม่ใช่ไหม
ครับอันนี้จะพ่นทรายกระจกอืมอันนี้จะออกอย่างนี้เลยครับ
อ๋อแล้วเราก็เอาสีมาวาดทับอย่างนี้ไหมพี่
ใช่ พ่นสีอีกทีหนึ่งครับ
เออสวยแฮะ นะฮะกรอบรูปอย่างที่พี่อย่างที่ผมเห็นเนี่ยราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่เท่าไหร่พี่ไปจนถึงแพงสุดเลย
ครับ ผมทำ ทำอันนี้ก็อยู่สามร้อยห้าสิบบาทครับพวกรูปเนี้ย
อืม
ชอบครับสามร้อยกว่าบาท
โอ้ยสามร้อยห้าสิบบาทยังสวยขนาดนี้เลยเนี่ย
ครับผมครับ
นะฮะแพงสุดแล้วพี่
เป็นสุกชิ้นใหญ่สุดเนี่ยครับอยู่สองหมื่นกว่าบาท ครับ
อ๋อ
ครับ
อย่างหยกเงี้ยพี่พี่ก็เอามาจากไหนอ่ะ
งานชิ้นไส้ในจะมาจากเวียดนามพวกหยกครับ
อืม
แต่เรามาออกแบบกรอบเอาเราแต่ชิ้นงานมาเรามา ออกแบบเพิ่มเอา
ทุกชิ้นที่อยู่ในร้านเนี่ยคือคือพี่ออกแบบเองหมดเลย
ครับผม
อ๋อ
ครับ อย่างพวกดอกไม้เนี่ยครับอย่างเงี้ยก็สามร้อยห้าสิบ ครับ
อืม อันนี้คือเราไปแกะมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่ แกะมาจากจากแบบที่ไหนบ้างฮะ
ไอไอเนี้ยอันนี้มันจะเป็นภาพโปสเตอร์เราก็สั่งจากโรงงานเลยลงพิมพ์เลย
อ๋อเอามาเลยอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมเราอันนี้
ใช่ใช่ เรามาตัดกรอบเอาครับ
ตอนแรกผมนึกว่าพี่ อย่างเงี้ยพี่
ครับ
เนี่ย
อืมอย่างนี้เราก็ยัง
สิบยี่สิบสามสิบสี่อันนี้สี่สิบบาท
เออ เออ
นี่สี่สิบบาท
อย่างนี้เรายังเคยเห็นแขวนหน้ารถไหม
อ่าผมเห็น
เออเราก็มาออกแบบเป็นสไตล์เราใส่กรอบเงี้ยอืมเห็นไหม
แต่มันก็สวยนะออกมาแล้วมันแบบ
เออจาก
ดูแบบไฮโซดูสวยมากอะดูดิ
ครับ
เออคือเจ๋ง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 จริงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมมีโซนอื่นอีกไหมครับพี่
ครับข้างในก็ได้ครับข้างในจะเป็นงานออกเป็นอืม
อ่าเดี๋ยวไปดูข้างใน โอ้
ข้างในครับ
โอ้ โอ้โห
ครับทีนี้เป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับพนมรุ้งมีทับหลังเนี่ยฮะ
อ๋อนี่เป็นคอลเลคชันที่พี่ออกแบบเองทั้งหมดเลย
ใช่อย่างเงี้ยเราก็พ่นทรายใส่กระจกอืมครับอย่างเงี้ยอันนี้เป็นทับหลัง
อืม งานพวกนี้ขายได้ขายขายขายยังไงพี่ถ้าเกิดลูกค้าสั่งหรือว่าเราเรามีออเดอร์ของเราอยู่แล้ว
ส่วนมากเขาจะ ส่วนมากก็จะไปดูงานเนี้ย
อืม
พวกอบตพวกครูไปเป็นที่ระลึกของฝาก
ครับ
จากบุรีรัมย์เนี่ย
พระนี่ของเก่าไหมพี่
ครับ ก็ครับมีของเก่า
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เราก็เราก็ให้บูชาด้วยเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับอ่า
ครับผม
อันนี้อ๋อนี่นี่นี่เป็นของฝากเล็กๆอย่างนี้ก็มี
ครับอันนี้เป็นพวงกุญแจใช่ของฝาก
นี่อย่างนี้ก็มี
ครับ
อันนี้เราขายเป็นชิ้นหรือว่าหรือ
ขายเป็นชิ้นครับอันนี้ยี่
เป็นชิ้นเหมือนกันแล้วทำไมพี่เอามาขายข้างในเอาไว้ข้างในอ่ะไม่เอาออกไปขายข้างนอก
ถ้า ถ้าถ้าอย่างนี้ยี่สิบบาทถ้าอย่างนี้ก็สิบบาทคืออันนี้เราเพิ่มแพ็กเกจขึ้นมานิดหน่อยครับอืม
อ่าครับ อันนี้เอาเราไปขายตามงานหรือเปล่าพี่หรือว่ายังไงหรือว่าเอาขายที่ร้านเลย
ขายที่ร้านนี่แหละครับ
แล้วพี่เอามาแอบซ่อนมุมมากเลย <laughs> อีกงานหนึ่งที่ผมเห็นนะ เขาเรียกแกะอะไรแบบนี้เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อ๋ออันนี้เป็นดอกบัวเหล็ก ครับ
เขาเรียกรูปแบบพวกนี้คือไม่ต้องใส่กรอบเหรอพี่
อันนี้ก็เป็นงานสมัยใหม่มันจะออกเพราะว่าตรงนี้เขาจะใส่ใส่เนี่ยครับตัวนะฮะ
หรือ ครับ
อืมอันนี้เขาจะใส่อย่างนี้
ยังไงอ่ะ
อย่างนี้เออ
เอาจะใส่อย่างนี้ได้เลยเหรอพี่
ใช่ใช้ได้
จริงอ่ะ
อืมติดผนังได้แต่งได้
เออเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง แล้วอีกอันนึงที่ผมเห็นนะพี่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างรูปนี้
อันนี้เขาเรียกทองทองเคเขาเรียกเหมือนลักษณะเปเปอร์มาเช่เขาตัดตัดเป็นชิ้นๆแล้วมาแปะเอาครับ
เนี่ย ครับ อันนี้งานพี่ทำเองปะ
อันนี้คือตัวตัวชิ้นงานจากเวียดนามแต่ว่าตัวนี้เรามาเพิ่มเอาเป็นคำภาษาไทยอย่างเงี้ยใช่เงินทองไหลมาอะไรเงี้ย
เจริญก้าวหน้าอ๋อ เวลาเขามานี่เวลาเขามาเขามาเป็นชิ้นอย่างนี้ไหมพี่
ใช่มาเป็นชิ้นครับ
ไม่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 ใช่เฉพาะนกอย่างนี้ตัวเดียว
ครับมาเป็นชิ้น
ก็คือกรอบประกอบในนี้ก็มาข้างใน
ข้างในใช่ ใช่เราก็มาเพิ่มตัวนี้เอามาขยายตกแต่งเพิ่มเติมเอาครับ
ใส่กรอบอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันอันนี้
ครับอันนี้คือกรอบกรอบโชว์นูนเงี้ย
ครับ
ครับ
แต่มันไม่ได้ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นใส่กระจกกระจกอย่างเดียวไม่ต้องเลยบางอย่างเราก็สามารถที่จะเอามาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ สมัยใหม่มันก็ดูเดินอย่างเงี้ยอืมมันอืม
รูปพวกนี้เขาเรียกรูปอะไรพี่รูปเขาเรียกนอกจากดอกบัวเขาเขาเรียกทางอะไรรูปนูนต่ำนูนสูงอะไรหรือเปล่าพี่หรือยังไง
อันนี้เขาเรียกประติมากรรม
อ๋อเขาเรียกประติมากรรม
อืมใช่ประติมากรรม
อ๋อ ใน
เหมือนแบบเป็น ปกติประติมากรรมมันจะลอยเลยใช่ไหมตั้งแท่นแต่นี่เออมาแปะนี่ก็มันได้หลายอย่างใช่ปิดผนังได้ปกติประติมากรรมจะตั้งเงี้ยแต่เราไม่ตั้งเราแขวนเออโอเคใช่
ใช่ครับ ใช่ เรามาแปะมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง เออ เออสวยมากครับมีเศียรพงเศียรพระอย่างเงี้ยเราก็มาหาดูได้
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ของฝากเยอะนะครับใครที่ชอบในเรื่องราวของศิลปะอาร์ตหรือว่ากรอบรูปต่างๆมีโซนอื่นอีกไหมครับพี่
ครับ ครับ นี่ครับข้างในนู้นของขลังหน่อย
อ๋อ ของขลัง
<laughs> ห้องนู้นก็ได้ครับของขลังเลยตรงนี้เออ
ของขลัง โอ้โห โอ้เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามัน
ครับ
เข้ามาในนี้รู้สึกว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างก็เป็นได้
งานพวกนี้ส่วนมากจะมาเวียดนามทั้งหมดฮะงานเวียดนามทั้งหมด
แล้วพี่สั่งเออเดี๋ยวผมนิดถามนิดนึง
ครับ
มาจากเวียดนามจริง
ครับ
ของเวียดนามแน่นอนแหละแต่มายังไงแล้วพี่ไปขนมายังไงอะไรยังไงผมส่งคือเห็นพี่พูดเยอะแล้วไง
ครับ โอ้ไอไอนี้ พอดีเรารู้จัก คนเวียดนามเลยแล้วแล้วเขาก็สั่งเข้ามาเราก็ไปไปเลือกเอาเงี้ยฮะ
เออ เออ
ครับ ไปแบ่งเข้ามาอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าพี่ไปดูเองที่ที่นู่นเลย
ใช่ใช่
พอดูปุ๊บถูกใจชิ้นนั้นนู่นนี่นี่
ครับ
เราก็สั่งแล้วเวลาขนมาเราขนเองหรือว่าส่งมาพี่
ถ้าถ้าถ้าเราไม่ว่างก็ให้เขาขนมาแต่ว่าเราจะไปดูแล้ว
แล้วมันไม่แตกหักอย่างนี้เหรอ
โอ้ยมันจะมีแพ็กเกจอย่างดีเลยใช่เป็นซองกันกระแทกเป็นอย่างดีเลย
เหรอ อืม อ๋อ
ครับ แต่ส่วนมากเราจะไปดูเองเพราะว่า งานเราไปเลือกเองมันก็จะชัวร์กว่า
มันจะสวยกว่ามันเผื่อบางตัวมันมีตำหนิด้วย
ใช่ใช่ ใช่แล้วถูกต้องครับ
เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะเรียกได้ว่างานศิลปะ
<laughs>
ต่างๆนะครับมันจะเป็นทั้งกรอบรูปรูปภาพ
ครับ ครับ ครับ
งานพ่นทรายงานกัดกระจกงานนูนต่ำที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับสนใจแบบไหนเนี่ยมาดูกันได้ที่ร้าน
ครับครับ ครับ ครับงานแปลกๆงานอะไรทำได้ครับทำได้หมด
ร้านก็เออ พี่ทำได้อยู่แล้ว
ใช่
ขอได้บอกมามีออเดอร์สั่งมาได้ด้วย
ใช่ <laughs> ได้
ได้นะฮะก็เรียกได้ว่า
ครับ
มาดูกันแล้วกันนะฮะที่ร้านกระจกพ่นทรายอ่ะที่ตั้งร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพี่
ครับ ปกติตรงนี้คือเขาเรียกถนนสันติประชาฮะแต่ก็แต่ว่าถ้าคนบุรีรัมย์เขาเรียกว่าซอยหลังศาลครับเมื่อก่อนจะมีต้นมะขามใหญ่ตรงเนี้ยเออเขาเรียก
ครับ อืม ใช่หลังศาลมะขามใหญ่
ใช่แต่ว่าเขาตัดไปแล้วแต่เขาก็ยังเรียกถ้าคนเก่าก็ยังเรียกว่าซอยต้นมะขามอืม
เออ ซอย ใช่ครับใช่
ก็ลงจากอำเภอมาก็ใช่เลยอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
อืม คือหลังหลังศาลก็คือถ้าถ้าเกิดว่า
ใช่ มาจาก
มาจากหน้าหน้าอำเภอหน้าทวีกิจ
จากอำเภอนาทวีกิจใช่ทะลุมามันมีซอยเดียวก็ลงมาก็เห็นเลย
เข้ามาได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะมีทางอื่นที่มาไหมพี่
ก็มาจาก
สระว่ายน้ำ
ช็อปช็อปช็อปอืมใช่ใช่
ช็อปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราก็เลี้ยวมาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับที่ตั้งร้านละทีนี้อยากให้พี่เชิญชวนคนที่แบบว่า
อืม
อยากมาซื้อของโปรโมทเลยอ่ะผมให้โปรโมทเต็มที่
ก็ คือบางคนเขาก็ ยังไม่มั่นใจเงี้ยแต่ว่าคือเราพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแหละ
อืม อืมครับ
ในความรู้สึกผมอะว่าเออผมคัดมาแล้วแหละ
ครับ อืมเกรดดีของดีแน่นอน
<laughs> ใช่ ใช่คือผมออกแบบเต็มที่เลยครับ
อ่า ชอบงานที่แบบ
ที่นี่มีทุกสไตล์เลยใช่
handmade ชอบงาน handmade ชอบงานที่แบบว่ามีดีไซน์
ครับงานเป็นมงคลงานมีดีไซน์งานอะไรก็ได้สั่งทำสั่งวาดได้หมดครับ
มาดูกันได้ อ่าเบอร์โทรพี่ฝากไปเลย
ก็เบอร์โทรที่ร้านก็ศูนย์แปดหนึ่งครับ
สำหรับคน ครับ
หกหกศูนย์สามสองสามสามครับ
ศูนย์ แปด หนึ่งหกหกศูนย์สามสองสามสามนะครับถ้าเกิดว่าสนใจงานมาหาพี่เขาได้นะครับอยู่ร้านตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
หกหกศูนย์สามสองสามสามครับผม ครับ ครับส่วนมากก็ไม่ค่อยอยู่จะมีน้องขายทีหนึ่งครับผมจะทำงานอยู่อีกที่ทำงานส่วนมากจะไปดูลูกน้องทำงานอีกที่หนึ่งส่วน
อ๋อ ครับ ครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นกรอบรูปก็สามารถสั่งได้เหมือนกันเอาแต่รูปมานะครับกรอบรูปก็ถือมาเองได้ด้วย
ครับ ครับ เอามาอัพอะไรได้หมดครับมาซ่อมได้ครับ
ได้หมดอ่านะครับ อ่านะฮะและนี่คืออีกหนึ่งร้านที่มีความ
ครับผม
Amazing ไม่เหมือนใครนะฮะในบุรีรัมย์ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวเลยแหละนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณมากครับนะฮะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครั้งหน้าครับ Amazing บุรีรัมย์จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปชมความ Amazing ที่ไหนกันอีกต้องรอติดตามให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ผมปุรุแล้วก็พี่หลาดต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับ
ครับผม
Amazing บุรีรัมย์ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ